นี่นะ เราอยู่ที่ อะไรอะหน้าปตท challenge วันนี้จะเดินไปโรบินสันสุพรรณนะครับ ก็ไปดูกันเลยว่าจะเดินไปถึงเมื่อไหร่ ระยะทางนะ ก็อยู่ประมาณ กิโลวะ วัดใจเดินไป ไม่ไกลหรอก สามนาที เส้นทางเดินเท้าไหนเดินเท้าครึ่งชั่วโมง ระยะทางกิโลเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดกิโลนะครับ เดินเป็นห้างเลย ภารกิจก็คือเดินตัดเส้นนี้ไปเลย นะครับ โคตรจะเดินนะวันนี้ เดี๋ยวรอรถว่างๆก่อนนะ เดี๋ยวจะเดินต่อ ไม่ได้สัมผัสการเดินอย่างนี้มัน นานพอสมควรแล้ว ตั้งแต่ เริ่มขับรถก็ เขาเรียกอะไร ไม่ค่อยได้เดินเลย นี่จะได้กี่โลแล้ว อันนี้สิบห้านาฬิกาห้าสิบสามนาที เออ บางโซนก็วิ่งบ้างนะ อีกหนึ่งกิโล โรบินสัน ด้วยวันนี้เรานั่งรถตู้ ผิดสาย นะครับ ส่วนมากจะเป็นถ้าเป็น นั่งรถตู้มาลงตัวเมืองก็จะ เขาจะตรงไปต่อไปลงด้านหน้าได้ แต่ไหนๆวันนี้ ขึ้นผิด เลยเป็น challenge เราเลย ว่าเราจะลองเดิน จากแยกบายพาสตรงนี้นะครับ เห็นลิบหลี่ลิบหลี่แล้ว ขออนุญาตเอาแมสออกนะ ก็ไม่ไม่ไม่เกินสองโลอ่ะนี่มาถึงศูนย์ เอ็ม จี แล้ว เป้าหมายของเราคือ โรบินสันสุพรรณ เดินกันน่องปูดกันเลยทีเดียว เสพบรรยากาศไปก่อนนะ เดินถึงเป็นบ้าได้ ก็ไม่ได้แนะนำให้ลองนะวันนี้ไหนๆเรารถไปซ่อม เราก็ลอง อะไร แปลกๆดู พอเริ่มแรกเราก็ ลองจาก นั่งรถตู้กลับขึ้นมานะ แต่มันไม่แปลกหรอกนั่งรถตู้ อ่า เราเดินมาถึงศูนย์ เอ็ม จี แล้ว เห็นตึกคอนโดไกลๆแล้ว เห็นป้ายไกลๆแล้วนะครับ นี่น่าจะเดินดุเดือดเหมือนกัน คันที่โฮเทล เนี่ยด้านซ้าย ผมแขวนกล้องไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ น่าจะเห็นแหละ โอ้ เอาเรื่องเหมือนกัน คือทุกทีใช้รถ วันนี้เราลองเดินดู ก็ได้เห็นร้านอะไรใหม่ๆหลายร้านนะ ร้านอาหารลายน้ำนะครับ ห้องเช่าฟรี Wi-Fi ใจตรงๆอยากเรียกไลน์แมนให้ ไปส่งมากเลย มันใกล้ เห็นใกล้ๆอยู่นู่นนะ อ่าเห็นป้ายสำนักงานขนส่งสุพรรณนะอยู่ฝั่งนู้นนะ ไม่รู้เดินเสร็จรองเท้าสึกเลยหรือเปล่านะ วันนี้รองเท้าที่เราใช้ ในการเดินครั้งนี้ก็ อูโฟส ซับขาแต่กินพื้น ถ้าเรียกชื่อหนึ่งรองเท้าแตะรองเท้าแตะส่งรองเท้าแตะ เจ้าวาด นี่ เรากำลังข้ามสะพานคลองอีกอันหนึ่งนะครับ ผมว่าถ้าเกิดแต่ก่อนเขาก็เดินกันได้แหละ ไม่น่าจะลำบาก แล้วเราหนักด้วยไงเราแบกน้ำอีก กี่ขวดวะเนี่ยสองขวด ไว้สองสองขวดอะไว้กินระหว่างทาง ก็เดินวิวๆนะมันไม่มีฟุตบาทนะครับแถวนี้ เราก็เดินหลายทาง งานการไฟฟ้านะ การไฟฟ้าสุพรรณ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ไม่ใกล้ถึงนะใกล้บ้านแล้วกูเนี่ย ถือว่าแบบเป็นการลงวิดีโอสำรวจทางพร้อมเพื่อนๆเลยนะ เพื่อนๆที่ดูก็จะรู้ว่า ถ้าเดินจากปตท.ตรงที่เลี้ยวบายพาสมาถึงโรบินสันสุพรรณ จะผ่านอะไรบ้าง ไม่มีใครเดินหรอกเส้นนี้ ซ้ายขวา ไม่ใช่ต้องไม่ต้องบอกว่าสองข้างทางคือป่า ซ้ายคือต้นไม้ขวาคือถนนนะ คร่าวๆเดินนี่ผมว่าน่าจะมีประมาณครึ่งชั่วโมง ถึง แต่เราค่อยๆ อ่าเราเจอถังขยะข้างหน้าแล้วเราจะได้ทิ้งแมสนะครับ อ่าป้ายโฮมโปรมาไกลๆแล้วอีกหกกิโล ก่อนถึงโรบินสันก็จะผ่าน ร้านสกายล้อแม็กนะ นี่ อันนี้ทำไม่ได้เพื่ออะไรนะเราอยาก challenge ตัวเองดู อ่าถึงแล้ว ร้านล้อแม็ก ตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ แล้วก็ โซนภาษาอังกฤษน่าจะเป็นโรงเรียน เป้าหมายเราใกล้ถึงแล้ว เหมือนย้อนกลับไปตอนเรียนรอดออ่ะ ผ่านจุดต่อไปก็คือ B Quick นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เดินทางมาสุพรรณก็ ก็จะได้รู้ว่าอ๋อตรงนี้มี B Quick กรณี ยางหรือล้อมีปัญหาก็แวะก่อนได้ ก่อนถึงโรบินสันประมาณ หลัก ไม่ได้เกือบเกือบโลอ่ะ แล้วผมไม่รู้ว่าเดี๋ยว มีคนมองว่าผมบ้าเปล่า เดินเดินคุยคนเดียว ใกล้แล้วนะเนี่ยซ้ายซ้ายมือเป็น เป็นอะไรวะเป็น ทุ่งหญ้าหรือทุ่งทุ่งต้นข้าว ผมให้ดู อ่า วิวประมาณนี้นะที่เราเดิน เดินต่อ ไปอีกไม่ไกลนะ ใกล้แล้ว นี่สภาพเท้า เห็นนู่นไกลๆอะ ลิบหลี่ นะเป็นคอนโดไกลๆถ้าถึงคอนโดนั้นก็เกือบถึงโรบินสันแล้วแหละ เราเดินมาไกลนะจากตรงนู้น ใกล้แล้วเพราะว่า ป้ายโรบินสันเริ่มถี่แล้ว เอาตรงอันนี้เป็นครั้งแรกที่เดินนะผมไม่เคยเดิน <laughs> ตรงเส้นเส้นถนนนี้ มาก่อน และยิ่งเดินตั้งแต่ อะไรอะปตท จนถึงโรบินสันนี่ครั้งแรกของผมเลย ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบ challenge แบบเนี้ยก็ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเดี๋ยวผมรอบหน้าผมจะ challenge ตัวเองอีก นี่นะก็ของฝากสุพรรณก็มาก็จะซื้อสาลี่กันที่นี่ ครับก็จะอยู่ใกล้ๆตรงข้ามโรบินสันเนี่ยแหละ นี่อยู่ขาเข้ากรุงเทพนะครับ เจอป้ายมหาลัยสวนดุสิต แล้วเราเห็นป้ายมหาลัยอะไรแล้วความเจริญเริ่มมาแล้ว ซอยสี่เซอร์วิสเรสซิเดนนี่อีกสองกิโลนะครับ มีฟุตบาทก็ดีนะแถวนี้ผมว่า ถ้ามีฟุตบาทเราจะเดินได้ง่ายมากเลย ระหว่างทางก็จะมี ตู้นะตู้ประปาส่วนภูมิภาคอะไรพวกนี้ อ่า โอ้ย เหนื่อยไหมจริงๆแอบเหนื่อยนะ แต่เราเห็นจุดหมายเราใกล้ๆนี่ละ แล้วเราอยากจะ ทดลองความ ความพยายามของตัวเอง ว่างๆก็ challenge ตัวเองดูนะครับ เพื่อนๆ ก็เหมือนลองว่าเราศักยภาพเราเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้บอกให้มาเดินพร่ำเพรื่อนะ มีรถก็ขับรถแต่ถ้ามีโอกาส challenge ตัวเองก็ เป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่ง เราเดินกันต่อตอนนี้มาถึงร้าน ร้านล้อแม็กแล้ว แต่ชื่อร้านอะไรเดี๋ยวผมผ่านใกล้ๆกัน ร้านโฟร์ไท โฟร์ไท โฟร์ไท เราใส่เกี่ยวกับล้อนะครับ เผื่อผ่านเส้นนี้เส้นเส้นนี้มีร้าน ล้อระหว่างทางเยอะนะเพราะว่า เพื่อนๆที่เดินทางก็ save save ไว้ก็ดี เพราะว่าบางทีเราเดินทางเราไม่รู้ว่า ล้อมันจะมีปัญหาเมื่อไหร่ เมมเมมไว้ครับ มีข้อมูลไว้เราไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้เราไม่มีข้อมูลครับ อ่าฮะ เดิน แล้วแล้วเราก็มาถึง อะไรอ่ะ คอนโดแล้ว เอเซนวิว อยู่ตรงนี้ แล้วเราจะเดินต่อเข้าโรบินสันนะครับ ถ้าถามว่าเหนื่อยไหมบอก โคตรเหนื่อย แต่ตรงเริ่มโรบินสันอะไรก็จะเริ่มมีฟุตบาทแล้วแต่ก่อนหน้านั้นจะไม่มี ก็ถ้ามีตลอดทางก็ดีนะ ก็แอบเหนื่อยลืมใส่แว่นดำด้วยวันนี้เดินลุยแดด ถ้าเพื่อนๆลุยแดดแว่นดำใส่ก็ดีนะไม่จำเป็นต้องยี่ห้อแพงหรอกครับ ขอให้มันรักษาสายตาเราไว้หน่อย challenge เราวันนี้ก็ เสร็จแล้วถึงโรบินสัน นะครับก็เดี๋ยวเราถ่ายจนถึง ข้างในมาให้เพื่อนๆดู อีกนิดนึง ที่โรบินสันก็มีไอ้นี่นะ ตู้ชาร์จ อี วี เผื่อเพื่อนๆ ขับ อี วี ขึ้นมาก็แวะชาร์จที่นี่ได้ ที่นี่มีหลายตู้แต่บางตู้ผมแจ้งตามตรง มันยังใช้ไม่ได้ มันค่อนข้าง error นะครับ อันนี้เราเดินเข้าโรบินสันแล้วอันนี้ถึงแล้ว โอ้ย เป็นไงบ้างครับสำหรับ challenge วันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำ challenge อื่นต่อ ก็เดี๋ยวเราไปดูจนถึงโรบินสันเราจะตัดตัดวิดีโอกันนะครับ โอ้ย ถึงสักที โอ้โห เพิ่งสัมผัสแอร์ตอนแรกนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับคลิปที่เรา challenge ตัวเองในการเดินมาถึงโรบินสันนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม